เสนอโครงการเร่งด่วนต่อรัฐบาลในการแก้ไขปัญหาอุทกภัย โดยนายกรัฐมนตรีเห็นว่าบางระกำโมเดลจะเป็นต้นแบบในการบริหารจัดการน้ำในอีกหลายพื้นที่ทั่วประเทศครับ การลงพื้นที่ติดตามและแก้ปัญหาอุทกภัยของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรนายกรัฐมนตรีวันที่สามที่จังหวัดนครสวรรค์ซึ่งเป็นพื้นที่กลางน้ำที่ประกอบด้วยหกจังหวัดได้แก่นครสวรรค์พิษณุโลกกำแพงเพชรชัยนาทอุทัยธานีและพิจิตร โดยในช่วงเช้านายกรัฐมนตรีเป็นประธานการประชุมร่วมกับหน่วยงานระดับจังหวัดและหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อหารือถึงแผนการดำเนินการแก้ไขปัญหาอุทกภัยของแต่ละจังหวัดและความเชื่อมโยงกับแผนในภาพรวมทั้งประเทศของกยน.เพื่อให้มีการบูรณาการร่วมกันระหว่างแผนของจังหวัดและส่วนกลาง โดยนายวรวัฒน์เอื้ออภิญญกุลรัฐมนตรีประจำสำนักนายกรัฐมนตรีได้สรุปโครงการแผนแก้ไขปัญหาอุทกภัยในพื้นที่ต้นน้ำสิบจังหวัดต่อที่ประชุมว่ามีทั้งสิ้นจำนวน สองพันหนึ่งร้อยสิบหก โครงการแบ่งเป็นระยะเร่งด่วนภายในสามเดือนจำนวน ห้าร้อยแปดสิบเอ็ด โครงการงบประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดร้อย ล้านบาท และจากการสำรวจจะต้องมีการดำเนินการในแผนระยะเร่งด่วนเพิ่มอีก ห้าสิบห้า โครงการ ส่วนระยะยาว หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้า โครงการงบประมาณ สามหมื่นแปดพันห้าร้อย ล้านบาทซึ่งต้องใช้งบประมาณรวม สี่หมื่นเก้าพันสองร้อย ล้านบาท ขณะที่นายกรัฐมนตรีกำชับให้นำบางระกำโมเดลมาปรับใช้ในพื้นที่อื่นๆเพื่อให้มีการเชื่อมบึงธรรมชาติกับคลองให้เป็นโครงข่ายในแต่ละลุ่มน้ำโดยต้องมีการเชื่อมต่อกันทุกจังหวัดจากพื้นที่ต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำซึ่งจะเป็นการผันน้ำด้วยการเชื่อมคลองลงสู่บึงธรรมชาติและลุ่มน้ำทำให้ง่ายต่อการบริหารจัดการน้ำ พร้อมกันนี้นายกรัฐมนตรีได้สั่งการให้ผู้ว่าราชการจังหวัดเน้นเรื่อง ของการขุดลอกคูคลองเพื่อให้น้ำไหลได้สะดวกยิ่งขึ้นครับ
ก็อยากจะเห็นว่าใช้ตั้งแต่การตรวจรับของฝายชะลอน้ำนะคะเขื่อนคูคลองต่างๆหรือแม้กระทั่งการติดตั้งเครื่องสูบน้ำนะคะซึ่งจุดต่างๆเนี่ยเราต้องใช้ จี พี เอส เข้ามาแล้วเราจะมาร์คเข้าในแผนที่สุดท้ายเราจะรู้ว่าจุดในแต่ละจุดแล้วมาเชื่อมต่อกับระบบความตื้นลึกสูงของพื้นที่แล้วก็จะเห็นวิธีการในการแก้ไขปัญหาอย่างจริงจังค่ะแล้วก็รวมถึงขอบูรณาการในส่วนของการติดตั้ง จุดกล้องวงจรปิดคือ ซี ซี ที วี ในจุดที่สำคัญอันนี้ก็ขออนุญาตถ่ายความคิดนี้ให้กับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดด้วยนะคะเพราะว่าส่วนหนึ่งเราจะทำในจุดใหญ่ๆแล้วสุดท้ายถ้าจังหวัดมีกำลังก็อยากจะขอให้จังหวัดนั้นทำระบบเหมือนกันที่จะเชื่อมเข้าสู่ศูนย์กลางอันนี้ก็คงจะต้องทำเป็นเฟสเฟสไปนะคะแต่ว่าภาพใหญ่ทั้งหมดเนี่ย และสุดท้ายยั่งยืนนั้นสิ่งที่เราต้องการเห็นระบบก็คือว่า
ด้านนายปลอดประสพสุรัสวดีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์และเทคโนโลยีกล่าวว่าการหาพื้นที่แก้มลิงและทำฟลัดเวย์จำนวนสองล้านไร่จากการลงพื้นที่แต่ละจังหวัด
ทุกระบบ
ตั้งแต่จังหวัดอุตรดิตถ์ถึงจังหวัดนครสวรรค์ขณะนี้ได้พื้นที่รับน้ำแล้วจำนวน สี่แสนเจ็ดหมื่น ไร่คิดเป็น ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ ของเป้าหมายซึ่งมั่นใจว่าจะได้พื้นที่ครบสองล้านไร่ภายในการลงพื้นที่ครั้งนี้อย่างแน่นอน
วันนี้นะครับ เราได้พื้นที่มาแล้ว สี่แสนเจ็ดหมื่น ไร่นะครับคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับจากสองล้าน เพราะฉะนั้นนะครับเมื่อลงไปภาคกลาง ทั้งตอนบนและตอนกลางนะครับก็คงจะครบสองล้านเพราะนั้นที่มีคำถามว่าสองล้านมีหรือยังนะครับมันอยู่ที่ไหนก็มีที่แล้วอยู่บนมือมีแล้วครับอยู่บนมือผมเนี่ยนะครับ แล้วก็คิดอย่าง conservative นะฮะอย่างเช่นบึงบรเพชรแสนสามหมื่นคิดแค่หกหมื่นนะเพราะถือว่ายังไงยังไงมันก็มีหกหมื่นนะครับแต่เราจะทำให้เป็นแสนสามโดยไม่ให้ราษฎรเดือดร้อนเพราะนั้นผมก็เพียงจะเรียนสรุปพระท่านนายกรัฐมนตรีนะครับและสื่อมวลชนได้กรุณาทราบว่ามาถึงวันนี้นะครับพื้นที่ทิ้งน้ำที่ตั้งเป้าไว้สองล้านไร่ เป็นน้ำ ห้าพัน ล้าน ได้มาแล้ว ยี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ คือแปลว่าหนึ่งในสี่เพราะนั้นก็แปลว่าตามเป้าหมายสองล้านไร่ได้แน่นอนนะครับภายในก่อนกลับกรุงเทพ
สำหรับโครงการฟื้นฟูและเยียวยาผู้ประสบภัยน้ำท่วมได้ดำเนินการจ่ายเงินให้แก่ประชาชนเรียบร้อยแล้วส่วนส่วนโครงการฟื้นฟูทั้งหกจังหวัดในพื้นที่กลางน้ำนายปลอดประสบกล่าวว่ามีการเสนอทั้งสิ้น หนึ่งพันหกร้อยยี่สิบ โครงการแต่จากการสำรวจพบว่ามีโครงการที่ซ้ำซ้อนกับโครงการของกรมทางหลวงจึงเหลือเพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบห้าโครงการงบประมาณ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ ล้านบาทครับ ส่วนในช่วงบ่ายของวันนี้นะครับนายกรัฐมนตรีและคณะก็จะลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมแผนป้องกันน้ำของเทศบาลนคร นครนครสวรรค์จากนั้นก็จะเดินทางต่อไปยังเขื่อนเจ้าพระยาจังหวัดชัยนาทและเดินทางต่อไปยังประตูระบายน้ำบางโฉมศรีจังหวัดสิงห์บุรีครับคุณเกียรติศิริครับ